ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออก เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์มาทบทวนสูตร 3 ตัวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปถูกกันทุกคนกับเลขชุดนี้ ที่ผมได้สรุปฟันธงให้นั่นเอง เลขออก 2 4 6 เลขที่ฟันธงให้จะมีเลข 4 6 ตัวหนึ่ง แต่ก็น่าเสียดายนะครับหลักร้อยที่เราฟันธงให้เป็นเลข 4 นั่นเอง คลาดเคลื่อนไปอยู่ที่หลัก 10 แต่ถ้าเราไปจับคู่กับเลข 2 6 ตัวนี้ ก็จะเป็นเลข 3 ตัวสลับหลักนั่นเอง นะครับแต่ 2 ตัวนี้ออกตรงๆนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่นำไปเสี่ยงหวยรัฐบาลแล้วถูกกัน นะครับ ในคลิปนี้ก่อนที่เราจะมาดูสูตรการคำนวณก่อนที่เราจะมาทบทวนสูตรผมมีสูตรมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฝึกคิดคำนวณกัน สูตรนี้ คือสูตรหลักร้อยนั่นเอง เวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้2ตัวแบบนี้ และจะมีชุดหนึ่ง หรือตัวหนึ่งนั่นเองที่ออกในตำแหน่งหลักร้อยตรงนี้2กับ3ก็ออกไปที่เลข3 2กับ3ก็ออกไปที่เลข3นั่นเอง งวดนี้คิดได้3กับ4ก็ออกไปที่เลข3เลข3ออกหลักร้อย4งวดติด สูตรของเราก็ถูก4งวดติดเช่นกัน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลข1กับ2ก็ออกไปที่เลข2นั่นเอง ทีนี้วันที่16กรกฎาคมงวดหน้าเลขที่เราคิดได้จะเป็นเลข6กับเลข7ตรงนี้ เราก็ต้องมารอผลกัน ว่าตัวไหนจะออก หลักร้อยหรือว่าจะคลาดเคลื่อนไปหลัก10หลักหน่วยก็เป็นได้บางครั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดการคำนวณกันทุกคนจะได้คิดเป็นทำเป็นนั่นเอง คิดไม่ยาก ผมจะคิดงวดวันที่1กรกฎาคมเลยนะครับเลขไปออกวันที่16คืองวดหน้า จุดที่เราใช้ในการคำนวณนะครับเป็นจุดขยันออกให้ทุกคนวงไปที่หลัก10รางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเองตรงนี้ ให้ บวกกัน2ครั้ง บวกง่ายๆ4บวก1บวก1 4บวก1และบวก1นั่นเองก็ได้เท่ากับเลข6นี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกได้ เลข6ให้เพิ่มเป็นเลข7แบบนี้เพิ่มไป1แต้ม ผลลัพธ์ที่ได้6กับ7วันที่16กรกฎาคมก็คืองวดหน้า เวลาเราไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เลือกไว้ที่หลักร้อยมีโอกาสถูกสูงมาก แต่ถ้าคลาดเคลื่อนเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยนี่คือสูตรที่เรานำมาฝากในคลิปก่อนออกนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการคำนวณตัวเลขและมาดูเลขสรุปวันที่ 16 กรกฎาคมกัน นะครับ นี่คือเลขสรุปวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ จับคู่ฟันธงให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับหลักร้อยจะเป็นเลข 6 7 8 9 0 และนี่คือโครงสร้างตัวเลขที่เราจับคู่ให้เสร็จสับเรียบร้อย หลักร้อยตัวที่เด่นที่สุดจะเป็นเลข 6 กับเลข 7 นั่นเอง นะครับ เรามาดูวิธีการคิดการคำนวณกันนี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง ผมจะย้อนให้ดูสัก2งวดเรามาดูจุดขยันออก ใครที่ดูงวดที่ผ่านมาก็ทบทวนไปพร้อมๆกัน ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิป ฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันเช่นกัน อย่างเช่นงวดวันที่1มิถุนายน เรานำข้อมูลรางวัลที่1 2ตัวล่าง เลขหน้า ครั้งที่1ที่2ท้าย1 2มาคำนวณนั่นเอง จุดขยันออกหลักร้อยที่ผมได้วงเอาไว้ ทุกงวด ให้ใช้หลักหมื่น หลักหน่วย2ตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง มี3จุด หลัก10ให้ใช้หลัก10ครั้งที่2เลขหน้า2ครั้งและหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยให้ใช้หลักหมื่นรางวัลที่1 2ครั้งและหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า เรามาดูวิธีการบวกเลขใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน504นี่คือหลักร้อยเอามาตั้งบวกกัน5บวก0และบวก4 3 3 0 3บวก3และบวก0ตัวนี้2ครั้งอย่าลืมนะครับ ตัวนี้ก็2ครั้งเช่นกัน5 5 9 5บวก5และบวก9นั่นเอง เริ่มต้นการบวกตัวเลขให้เราไปบวกที่หลัก10ก่อน ก็คือตำแหน่งนี้ เรานำ3จุดนี้มารวมแต้มกัน3บวก3ได้6 6บวก0ก็ได้6เราตั้งเลข6ไว้6เพิ่มเป็น7 7เพิ่มเป็น8 8เพิ่มเป็น9ให้เพิ่มครั้งละ1แต้มเลข6ที่เราบวกได้เราจะไม่เอา เลขที่เราฟันธงหลัก10คือ7 8 9นั่นเอง เราไปบวกที่หลักร้อยบ้าง5บวก0บวก4ได้เท่ากับเลข9 0 1 2และก็3แบบนี้ มีทั้งหมดอยู่5ตัว หลักหน่วยเช่นกัน5บวก5บวก9ได้เท่ากับเลข19ก็คือ9 0 1 2และก็3หลักร้อยกับหลักหน่วยมีหลักละ5ตัวส่วนหลัก10เราฟันธงแค่3ตัวแบบนี้ ทีนี้การตัดตัวเลข หลักร้อยเราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นหลักหน่วยก็เช่นกันเราจะเลือกแค่ตัวเดียวไปวางข้างหน้าและข้างหลังนั่นเอง ตัวตัดหลักร้อยให้ทุกคนวงไปที่ หลัก10หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นั่นเอง ตัวตัดหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหน่วย2ตัวล่าง และหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเองเป็นปากกาสีน้ำเงินเป็นตัวตัด3กับ4บวกกัน3 4แบบนี้ และจะมีอีกตัวหนึ่ง นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเลข1นั่นเอง ส่วนหลักหน่วย0กับ7บวกกัน และจะมีอีกตัวหนึ่ง เป็นเลข5นั่นเอง เพราะในแต่ละหลักจะมี3จุดบวกกันตัวตัดก็เช่นกันมี3จุดบวกกันแบบนี้3บวก4เป็น7เป็น8พอได้8ให้ทุกคนนับไปเลย5แต้มจะได้3นั่นเอง0บวก7บวก5 12นับไป5แต้มจะได้7นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายวิธีการเลือกตัวเลขฝั่งนี้กับฝั่งนี้ให้เลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมา สรุปแล้วเลข3ฟันธงหลักร้อย ตัวที่ซ้ำกันออกมา เลข2ฟันธงหลักหน่วยนั่นเอง เรานำเลข2ไปวางข้างหลัง หลัก10ที่เราเลือกไว้และเลข3ไปวางข้างหน้า แบบนี้ นี่คือวิธีการจับคู่เลข3ตัว3ชุด1มิถุนายนออกวันที่16เรามาดูผลการออก392นั่นเอง ถ้าเราตัดเลขถูกต้อง3 9หลัก10 2หลักหน่วยนี่คือชุดที่ถูก แบบนี้ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก เราไปจดข้อมูลที่กองสลากออกมาให้ถูกต้องวงไปที่เดิมจุดขยันออก หลักร้อยวงไปที่หลักหมื่น หน่วย2ตัวล่างและหน่วยครั้งที่2ของเลขท้ายนั่นเอง หลัก10วงไปที่หลัก10ครั้งที่2เลขหน้า2ครั้ง และหลัก10ที่1เลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่น2ครั้ง และหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้านั่นเอง เราก็แค่นำจุดขยันออกมารวมแต้มกัน0 6 6 0บวก6และบวก6นั่นเอง1 1 9 1บวก1และบวก9 0 0 3 0บวก0และบวก3นั่นเอง เราไปฟันธงหลัก10ก่อน1 1 9บวกกันได้11ก็คือ1นั่นเอง1เป็น2เป็น3และเป็น4เพิ่มครั้งละ1แต้มตัวแรกที่เราบวกได้เราจะไม่เอาสรุปแล้วฟันธงหลัก10 2 3 4ทีนี้เราไปดูหลักร้อย0บวก6บวก6 12 2เป็น3เป็น4เป็น5และเป็น6 0บวก0บวก3ได้3 3เป็น4เป็น5เป็น6และเป็น7หลักละ5ตัวทีนี้5ตัวนี้จะเลือกแค่ตัวเดียว5ตัวนี้จะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางหน้าวางหลัง ตัวตัดจุดเดิมหลักร้อยให้วงไปหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า หลักหน่วยให้วงไปหลักหน่วย2ตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง1บวก7ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข9ฝั่งนี้6บวก9อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลข6นั่นเอง จะมี3ตำแหน่งในการบวกเลขกัน1บวก7บวก9ได้17ก็คือ7เพิ่มไป5แต้มจะได้2 6บวก9บวก6ได้21คือ1ไม่มีตัวทดนะครับ บวกไป5จะได้เลข6นั่นเอง ทีนี้เรามาเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ ฟันธงเลข2ไปที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวแบบนี้ เลข6ไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราก็เอาเลข6มาวางข้างหลัง แบบนี้ นำเลข2มาวางข้างหน้า ก็จะได้เลขงวดละ3ชุด ไปซื้อหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง16 มิถุนาออกวันที่1 กรกฎาคมออก246นั่นเอง แบบนี้เราคัดเลขถูกต้องเลข2หลักร้อย หลัก10มี4ตัว1หลักหน่วยมี6แบบนี้ถูกรางวัลได้ แบบนี้ถูกรางวัลได้ นะครับ ใครชอบแนวคิดแบบนี้บวกเลขเป็นทำเลขเป็น จำแค่จุดขยันออก บวกเลขเป็นทำได้ทุกคน สนใจอยากได้สูตรไว้เป็นแนวทางในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า หวยรัฐบาลให้ติดต่อมาเบอร์นี้ 0996073722 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วย อยากคุยกันก็โทรมา หรือทักทางไลน์ก็ได้ เดี๋ยวจะส่งสูตรไปให้ไปนั่งคิดนั่งบวกเลขด้วยตนเองได้ทุกงวดนั่นเอง นะครับทีนี้เราจะมาดูงวดหน้า เราคำนวณจาก1กรกฎาคมออกวันที่16กรกฎาคมจุดขยันออก หลักร้อยวงหลักหมื่น หน่วย2ตัวล่างและหน่วยครั้งที่2เลขท้าย หลัก10วงไปหลัก10ตรงนี้2ครั้ง และหลัก10ครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยเลขหลักหมื่นตรงนี้2ครั้งและหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้านั่นเอง เราก็แค่นำจุดขยันออกที่เราวงมาบวกกัน4 1 1นั่นเอง4บวก1และบวก1แบบนี้6 6 1 6บวก6และบวก1 4 4 0 4บวก4อันนี้บวกตัวเองและบวกอีกตัวหนึ่งคือเลข0ตัวนี้ เราจะไปฟันธงที่หลัก10ก่อน6บวก6 12เป็น13ก็คือ3 3เป็น4เป็น5และเป็น6นั่นเอง เลข3เราจะไม่เอา ฝากให้พิจารณาวันที่16กรกฎาคมถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลัก10ให้ติดไว้4 5และก็6และหลักหน่วย4 1 1บวกกันได้6 7 8 9และก็0ให้ติดไว้เลข5ตัวนี้ บวกกันได้8 9 0 1แล้วก็2ให้ติดไว้หลักหน่วยนั่นเอง แต่ทีนี้ เลขทั้งหมด มี5ตัว เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว วิธีการตัดตัวเลข ให้เรานำหลัก10หลักหน่วยครั้งที่2ตรงนี้6บวก9ให้เรานำหลักหน่วย2ตัวล่างกับหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายตรงนี้1บวกแล้วก็8แบบนี้ ทีนี้สูตรที่ผมส่งไปให้ จะมีบอกว่าอีกตัวหนึ่งเอาตรงไหนมาบวก อีกตัวหนึ่งเอาตรงไหนมาบวกนั่นเอง บวกได้เท่าไหร่เพิ่มไป5แต้มจะมีตัวเดียวเท่านั้นที่ซ้ำกัน มาวางข้างหน้า และมาวางข้างหลังนั่นเองจะได้3ตัว3ชุด นะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปนั่งคิดคำนวณด้วยตนเอง 099 607 3722 นั่นเองเบอร์นี้ เป็นเบอร์ ID Line หรือจะโทรมาก็ได้ นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลข 67890 คือหลักร้อย 456 คือหลัก10และ 89012 คือหลักหน่วยนั่นเอง ที่เราจับคู่ฟันธงให้ งวดที่ผ่านมาก็ถูกงวดนี้มีโอกาสถูกได้เช่นกัน แต่ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเราก็มาลุ้นกัน นะครับ สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0996073722 เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วยสะดวก ทางไลน์ก็ทักมาสะดวกโทรก็โทรมาได้เช่นกัน เรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด เรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าเลขชุดนี้ ตัวไหนจะออกเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรา ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ และสำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ